ปัญหาที่ผมเจอนะฮะเวลาสั่งโคมไฟโซลาร์เซลล์หรือว่าสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ไปใช้งานเนี่ยมักจะไม่ค่อยตรงปกนะครับเพราะว่าแผงที่อยู่ในรูปเนี่ยใหญ่มากนะครับแต่ว่าได้มาเล็กนิดเดียวนะครับผมสั่งมาในชุดซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะฮะในช่วงโปรโมชั่น หกจุดหก นะครับแผงใหญ่โคมไฟใหญ่ตรงปกนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสว่างหรือเปล่า ตอนนี้เขาแพ็คส่งมาอย่างดีไม่มีอะไรเสียหายนะฮะอุปกรณ์ก็จะมี รีโมทคอนโทรลนะครับมาพร้อมกับตัวพุกยึดน็อตแล้วก็ตัวฐานรีโมทนะฮะแผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่มาพร้อมกับขายึดสำหรับติดตั้งบนหลังคาหรือว่าชายคานะครับสำหรับความยาวของสายตามสเปคก็คือ ห้า เมตรนะฮะก่อนที่จะนำไปติดตั้งเราควรที่จะทดสอบดูก่อนนะครับเผื่อเวลาติดตั้งแล้วใช้ไม่ได้แล้วจะยุ่งนะฮะนำสายแผงแล้วก็สายสปอตไลท์มาต่อกันดูก่อนนะครับ อ่านี่นะครับก็จะขึ้นสถานะชาร์จนะครับนี่นะครับไฟแบตที่มาจากโรงงานเนี่ยจะมีอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สถานะไฟกระพริบแบบนี้นะฮะก็คือสถานะการชาร์จนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบว่าถ้าเกิดว่าไม่มีแสงแล้วเนี่ย หลอดจะติดหรือเปล่านะครับทดสอบสปอตไลท์ดูนะฮะถ้าเกิดว่าไม่มีแสงแล้วเนี่ยตัวสปอตไลท์จะติดหรือเปล่านะครับ อ่าติดแล้วนะครับนี่นะฮะสปอตไลท์ติดนะครับก็แสดงว่าอ่าตัวสปอตไลท์ทำงานได้นะครับก็คือไฟติดทุกดวงนะครับ เดี๋ยวลองปิดดูก่อนอ่าปิดได้นะครับ แล้วก็ลอง on ดูนะครับนี่ on ได้ฮะก็แสดงว่ารีโมทใช้งานได้นะครับสำหรับรีโมทนะครับหลักๆก็จะมีปุ่ม on ปุ่ม off นะครับแล้วก็เพิ่มแสงลดแสงแบบตั้งค่าไว้แล้วนะครับ แล้วก็เห็นบวกลบซ้ายขวาไปนะฮะก็คือการปรับแสงนะครับเพิ่มลดแบบ manual นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็มีปุ่ม auto นะครับก็คือมืดก็จะติดอัตโนมัตินะครับ และ สาม เอช ก็คือจะติดแล้วเป็นเวลาสามชั่วโมงนะครับดับนะฮะ ห้า เอช ก็เงื่อนไขเดียวกันนะครับก็คือติดถึงเวลาห้าชั่วโมงแล้วก็ดับนะครับ แปด เอช ก็เหมือนกันนะครับหลอดติดสว่างถึงแปดชั่วโมงแล้วก็ดับนะครับตอนนี้ทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ตัวสปอตไลท์ผมก็ติดตั้งไว้ที่ความสูง สองจุดห้า เมตรนะครับ ตอนนี้ไฟก็กำลังชาร์จอยู่นะฮะแดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าช่วงนี้พายุเข้านะครับ ตอนนี้ผมติดตั้งประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะฮะ ตอนนี้หกโมงเย็นนะฮะไฟเต็มแล้วนะครับแต่ว่าอ่าตัวหลอดยังไม่ติดนะครับเดี๋ยวมารอหลอดติดกันนะครับ นี่นะฮะไฟเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวตอนกลางคืนนะครับมาดูจุดนี้นะครับว่าจะมีความสว่างหรือเปล่านะครับสปอตไลท์ค่อนข้างจะติดเร็วนะครับแสงยังไม่หมดนะครับแต่ว่าหลอดจะติดแล้วนะครับนี่นะฮะสังเกตว่าข้างหลังจะเห็นว่ามีพระอาทิตย์แสงของพระอาทิตย์อยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนมืดกว่านี้นะครับมาดูแสงตอนมืดสนิทนะฮะตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มนะครับแสงก็จะสว่างกินพื้นที่เลยนะครับนี่นะฮะ ก็ถือว่าครอบคลุมพื้นที่นะครับในความสูง สองจุดห้า เมตรพิกัดสั่งซื้อนะฮะตรงคำอธิบายใต้คลิปแล้วก็ตรงคอมเมนต์นะครับ